กุ๋งกิ๋งดูในทีวีสิภูเก็ตสวยไหม
สวยค่ะคุณแม่อยากไปจังเลย
ได้สิ งั้นสัปดาห์หน้าเราไปภูเก็ตกันนะ
เย้เย้เย้ ว้าว ตื่นเต้นจังเลย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เรากำลังเข้าสู่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต Attention please,
คุณแม่กุ๋งกิ๋งอยาก
we have requesting to Phuket International Airport.
ไปทะเลแล้วค่ะ
ใจเย็นๆ กุ๋งกิ๋ง ไปบ้านคุณป้าก่อน
กุ๋งกิ๋งหนูน้อยแก้มใส ออกเดินทางไป เที่ยวบ้านคุณป้า จังหวัดภูเก็ต ภาคใต้ เกาะใหญ่สุดของไทย ธรรมชาติงามตา
สวัสดีค่ะคุณป้า
เป็นยังไงกันบ้าง เดินทางมาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ หนูอยากเที่ยวแล้ว
นั่งรถโพท้องสองแถว รถแล่นถึงแล้ว แวะไหว้บูชา สักการะอนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรี ท้าวศรีสุนทรผู้กล้า
กุ๋งกิ๋งรู้ไหม ท้าวเทพกระษัตรีและท้าวศรีสุนทร เป็นวีรสตรีไทยที่ปกป้องเมืองถลางให้พ้นจากข้าศึกในสงครามเก้าทัพสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ไหว้หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง วัดคู่เมืองของภูเก็ตเปี่ยมศรัทธา ไหว้พระมหาธาตุเจดีย์ พระจอมไทยบารมีประกาศน้อมบูชา
ภายในยอดพระมหาเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ในดวงแก้วใส
สวนสาธารณะสะพานหิน นั่งกินลม ชมวิว ร่มรื่นสบายตา สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แต่เดิมเคยใช้เป็นท่าเรือสินค้า
คุณแม่ดูนั่นสิ สไลเดอร์หอย
นั่นไม่ใช่สไลเดอร์หอยนะกุ๋งกิ๋ง แต่เป็นรูปกระพ้อตักดินของเรือขุดและเปลือกหอยมาประยุกต์เข้าด้วยกัน
กระเพาะคืออะไรคะ
กระพ้อเป็นเครื่องร่อนแร่ของชาวภูเก็ต
กุ๋งกิ๋งสนุกสุขสันต์ เที่ยวพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวน่าตื่นตา รวมเรื่องราวชาวจีนตั้งถิ่นฐาน ทั้งวิถีชาวบ้าน วัฒนธรรม ภูมิปัญญา เดินเล่นย่านเมืองเก่าโบราณ อาคารแบบชิโนโปรตุกีสแปลกตา ศิลปะจีนและยุโรปผสมผสาน เอกลักษณ์สำคัญควรดูแลรักษา
โอ้โห ตึกสวยๆทั้งนั้นเลย
ชาวจีนมาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่โบราณสืบเนื่องนานมา สืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่น ผสมผสานไทยจีนเรียกชาวบ๊ะบ๊า
กุ๋งกิ๋งรู้ไหม ชุดที่เราใส่เป็นชุดพื้นเมืองของชาวภูเก็ต เรียกว่ายะหยา กุ๋งกิ๋งหิวหรือยัง
หิวแล้วค่ะ
งั้นเราหาร้านอาหารพื้นเมืองอร่อยๆทานกันดีกว่านะ
อาหารพื้นเมืองหลากหลาย โรตีแกงไก่ หมี่ฮกเกี้ยน โลบะ น้ำพริกกุ้งเสียบ หมี่หุ้นป้าฉาง โอ้เอ๋วของหวาน ขึ้นชื่อลือชา
ว้าว น่าทานทั้งนั้นเลย ทานเลยนะคะ
นั่งรถไปเที่ยวเขารัง จุดชมวิวชื่อดังทิวทัศน์ไกลสุดตา มีอนุสาวรีย์คอซิมบี้ ร้านอาหารบรรยากาศดี และสวนสาธารณะ
แม่คุณแม่ บนนี้มองเห็นทะเลด้วยค่ะ คุณแม่นั่นเขากำลังทำอะไรคะ
เป็นพิธียกเสาโกเตง สัญลักษณ์ของประเพณีถือศีลกินผัก
ประเพณีถือศีลกินผัก เป็นที่รู้จักโด่งดังนานมา ไม่ฆ่าสัตว์ กินเจสุขใจ บูชากราบไหว้เทพเจ้าบนฟ้า เที่ยวหาดป่าตอง หาดราไวย์ หาดไม้ขาว หาดกะรน หาดกะตะ หาดสุรินทร์ หาดในหาน ธรรมชาติสร้างสรรค์ หาดสวยงามตา ล่องเรือเที่ยวหมู่เกาะมากมาย เกาะเฮ เกาะไข่ เกาะโหลน เกาะราชา เกาะรังใหญ่ เกาะไม้ท่อน เกาะยาว เกาะมะพร้าว น้ำใสเห็นปลา
เล่นน้ำสนุกไหมกุ๋งกิ๋ง
สนุกมากๆเลย
แหลมพรหมเทพยอดนิยม เป็นจุดชมอาทิตย์ลับขอบฟ้า กุ๋งกิ๋งเที่ยวภูเก็ตสนุกจัง เมืองท่องเที่ยวโด่งดัง วัฒนธรรมล้ำค่า
พระอาทิตย์ตกสวยจัง ไว้ครั้งหน้าชวนคุณพ่อมาด้วยนะคะ
ได้เลยจ้า
ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรี บารมีหลวงพ่อแช่ม